ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 20 เดือนที่ 2 ในหัวข้อเรื่อง จงสร้างตนเองด้วยพระคำ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สุภาษิตบทที่ 23 ข้อที่ 7 เพราะเขาคิดในใจของเขาอย่างไร เขาก็เป็นอย่างนั้น พี่น้องคะ จงใช้เวลาสักครู่คิดถึงชนิดของบุคคลที่คุณเป็น ความคิดที่คุณคิด วิธีที่คุณกระทำและตอบสนอง ถ้ามีคนอื่นที่เหมือนคุณทุกอย่าง และมอบให้คุณเป็น คุณจะชอบคนนั้นไหม บางคนอาจตอบว่าใช่ บางคนอาจลังเล แต่ไม่ว่าใช่หรือไม่ใช่ ประเด็นก็ชัดเจน นั่นคือคุณเป็นอย่างที่คุณสร้างตัวเองให้เป็น ทุกความคิดที่กำลังเกิดขึ้นในความคิดของคุณ ตอนนี้คือภาพสะท้อนของสิ่งที่คุณได้กลายเป็น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สิ่งที่คุณได้ฟัง อ่าน และดูอย่างต่อเนื่อง ได้หล่อหลอมความคิดของคุณ ค่านิยมของคุณ และท้ายที่สุด คือบุคคลที่คุณเป็น คุณให้เหตุผลแบบที่คุณคิด เพราะสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเอง คุณคือผลงานของตัวคุณเอง พี่น้องคะ พระคัมภีร์แสดงให้เห็นว่าชีวิตมาจากภายใน ตัวตนภายนอกของคุณเป็นเพียงการสำแดงออกของตัวตนภายในของคุณ นั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าประทานพระคำของพระองค์แก่เรา เพื่อปรับเปลี่ยนความคิดของเรา และเติมเต็มวิญญาณของเรา ด้วยความคิดของพระเจ้า เมื่อคุณเติมเต็มหัวใจของคุณด้วยพระคำของพระเจ้า คุณจะเผยให้เห็นพระสิริ พระปัญญา และความล้ำเลิศของพระองค์ นั่นเป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์กล่าวว่า จงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าในใจของท่าน โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 16 แล้วกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 32 ก็กล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้า และกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้ และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชน ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ ที่สร้างฝึกฝน และเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์จากพระสิริสู่พระสิริ ความคิดคำพูด และการกระทำของข้าพระองค์ สอดคล้องกับพระคำของพระองค์ ก่อให้เกิดความเป็นเลิศ สติปัญญา และความงดงามในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นผลงานของพระองค์ เต็มไปด้วยพระสิริ และความดีงามของพระองค์ ด้วยการสำแดงความชอบธรรมของพระองค์ทุกหนทุกแห่ง ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ทุกความคิดที่กำลังเกิดขึ้นในความคิดของคุณในตอนนี้ คือภาพสะท้อนของสิ่งที่คุณได้กลายเป็น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ สิ่งที่คุณได้อ่าน สิ่งที่คุณได้ฟัง และได้ดูอย่างต่อเนื่อง ได้หล่อหลอมความคิดของคุณ ค่านิยมของคุณ และท้ายที่สุดคือบุคคลที่คุณเป็น คุณให้เหตุผลแบบที่คุณคิด เพราะสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเอง คุณคือผลงานของตัวเอง ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากเป็นในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า จงกำหนดสิ่งที่คุณคิด จงกำหนดสิ่งที่คุณฟัง จงกำหนดสิ่งที่คุณดู เพราะทุกสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในวันนี้ คุณจะได้รับผลในอนาคตค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์